อ่ะสวัสดีจ้าหมูกับ
เอาปลดตัวนะทอม
ปูกับไปเอาไม้มาสักมองเนาะ
ตัวนั้นไปใส่มันมันหลอกมองทาง
ตัวใดตัวนี้บ่ บ่ปลดตัวใด
ปะเดี๋ยวเราไปโปซอยอ่ะ มา
ไปจักเดียว
ไปเอาอีปามมาปลดซอย
เรากูไม่รู้
ตามมาก็เราเนาะ
เออเออเจ็บเจ็บ
ว่าถามจังได๋ว่าสิบ่มาผู้ใดว่าสินอนผู้ใด
น้องเอื้อตาน้องออก
น้องพิง
ยัง
หายังเรา
ไอ้แคบไอ้นี่มันมีอะไรอุ้ยใคร
ไฟมันสิออกใส่ไว้
ด้วยแก้วมันเป็นน้ำ
อยากกินไข่มันเลยอ่ะ
อยากก็เลิกตัวให้ไข่ไปปิ้ง
อ่าสุดขึ้นนะ
อืม ไอ้แค่พุดด้วยหนูย่าน
เออมัน
ปลาอีหยัง
ก่อนจะแป้งนะปลานะ
ปลาขี้เดือด
ปีตะเวนขึ้นมันขึ้นแล้วปลานะ
เขาได้ปลาจะเดิดน้ำ
เออปลาที่เดือดกับเขา กินเบิดมือนี่เขา
มันอื่นกับบ่เลี้ยวดอก
อย่าเฮ็ดมันสิมุนมันสิโอ้
จะสิปลดไฟ
เออปลด
ผุนไข่มันออกเต็มเลยมองมองมันอันเนี้ย
เอาปูมาสองตอนละ
เออ
พ่อมาผูกใส่กัน
เดี๋ยวเราก็แค่เราก็
อัดคลิปได้หรือพ่อ
กูมาหลายตอนมาได้ ต่างก่อน
อัดคลิปได้หนิพยาบาล อัดคลิป เอาเอาอีหลีไม่ได้บอลิ
อัดแป้งอยู่
เอากะอัด
โอ้ย
นี่เราต้องปลูกตัวน้อยๆพวกที่หัวมันซุบออกมาแต่ของจึงดึงง่าย
เฮ้ย
จะขาวเขียว
ตัดมาตัดมาอันสั้นๆเอามาลำเดียวนี่
ฮะ เอามึงตัดมึงมึงตัดเงามันก็แม่นนั่นแหล้ว
ว่าทำ
เอาก็ต้องใช้สองอัน
เส้นเดียวก็พอแล้ว
โอ้ได้หรอ
ลูกออกหัวแม่งเหงอะ ตามป่าท่านเนี่ย
เอาใส่นี่เลยบ่นี่
เออ นี่ปากมัน ปากมัน เป็นแบบนั้น
ก็ยังบอกว่าอัดคลิปอัดคลิป
ใช่
นั่น
โอ้ย มันยินเนาะอ่า
หลานกับปู่หลานกับพ่อใหญ่
อืมปฏิตัวตัวนี้ว่าเงือกว่า
อืม ก็ดำดีแท้เนาะ
แต่ซุมบ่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 เลาะน้ำแต่เก่ามันพัดเลาะดีดี
บ่แม่นทางผุนทางเรือไม่ใจมันออกหลายหรือเปล่า
ก็ออกไปเบิด
ไปเขาก็บ่สนใจเนาะ
เพิ่นสิได้ไปเบิ่งบ่
ลูกเมียเขาบ่กินปลาน้อย
เอ้า
พี่นิ่งน่ะกินตะไคร่ปลา
เห็นปลาน้อยก็ทางดังใจอยู่จ้ะ
เอาไปบาดใหญ่บ่
โอ้มื้อแลงเอามองกันลงใส่เลยซ้อม
มองหยัง
มองอยู่ในสอบมันเถอะ
มองอิหยังล่ะ
มองสามครึ่ง
อืม คือบ่เอามาใส่
จัก
ว่ามองไม่
มองมา
มองใหม่มันใหญ่
ยันห่าง
โอ้ย
ซ้ำมันขึ้นก็เอามาใส่เลยเนาะ
ใส่เราไปใส่เลย
โอ้บ่มีตัวใหญ่ปานนั้น
มันก็มีตกปนๆกันไปนั่นล่ะ
ที่ใส่ยัง
เนี่ย
มา
จริงจริงไปเอาน้ำมาไว้เลยมันจะลืมน่ะ
นี่ยังอ่ะ
มีตักปลา
แล้วมันลุก ไม่ไป
ปิ้งกับแม่ป่า
เอามาปิ้ง ปิ้งหรอกหามึงตัวใหญ่มันปิ้ง
นี่ว่างสามนี่
ขาดละมองกัน
เออดีดิมันก็ยังได้อยู่ขนาดมองสาม อันนั้นก็บ่ไปเอามาใส่ไว้
สามครึ่งไหม
สามครึ่งบ่น่ะ
มองไง มองไงนี่ตามเครื่องมันถือรุ่นนะ
มันปนกันไปอยู่อยู่ทางนั่นน่ะเต็มเลยรุ่นนี้
เออ
เป็นหมู่แบบหมู่บักใหญ่เลย
ถือแบบแบบ ซ้ำมันถือมันก็แต่ปาก
มองเลย
แล่นวนกันอยู่
อู้ปลาใหญ่ขึ้นมา
เอาน่ะลวดปูดปูดแดนลง
ไป
เอาอัน
ในห้องบ่
อันนั้นไม่เถอะ
ในห้องบ่ได้อะไรเลย มองขาดพอดีของห้อง ขาดยาวเลย
ก็สูตร
แต่ว่าเห็นมันไปบ่อนอยู่ โหเห็นบ่มันขึ้นบ่อนอย่างนั้น
มาขาเท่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 าเสียบ
พอพูดไปบางนึงก็ยังมาติดอีก
อืม
เด็กเด็กเด็ก
ลุกขึ้นมาเป็นพวง
เอ้ย มันแล่นขึ้นมาแล่นค่ะ
ก็เอาไปกลางบ่ได้
มันก็ฟ้าวปลดอยู่มันบ่ฟ้าวนำมันหน่อยคนพี่น้องซุเทื่อน่ะหยุงหยังหยุงหยังช่วยกันโลด
ลูกก็มีลูกแล้ว
เออพวกกับพี่ลูก
โอ้
ยากน้องเคสต้องเอาน้ำใส่บ่พ่อ
อันใด
นี่แหละ
บ่ ต้องมาขุดซื่อ
บ่เปลือกมันจะบ่แห้งบ่บ่น้ำใส่
ใส่ก็ใส่หรอกแม่
เปลือกปลามันสิแห้ง
มันขึ้นมันเต้นขึ้นหมดมือ
ห้องทางคุณให้ขึ้นแล้วนี่ห้อง
พ่อนี่ปลานิ่นนี่
ห้องเขาใจ
เอาปิ้งน้ำปลานิลปลานิล
ไอ้แคทเบิ้งดูน่ะน่ะน่ะกล้อง
โอ้ยพี่น้องบรรยากาศ
คือแน่นอยู่
ดินมันอ่อนเด้
อ้อนปวดเหี่ยว
เออเออ
หาไม้ห้องเนี่ย
ดินอ่อนแล้วบัดทีนี้อันขามันสั่นแหม
เออ
มันเลยเอียง
สิออกเลยละเก้าแปดรุ่น
<laughs>
เกล้าแปดเกล้า
โอ้ลืมเอาเคียงมาบัด
จริงๆก็ต้องเอาเคียงมานี่ไปนำ
บอกอ้ายแล้วไปเอาเคียงอยู่เฮือนมันมานะ
เอาเคียงเอามีดมาคั่วไปนำ
กินก้อนกินข้าวก่อนปิดแล้วบ่
นี่เดี๋ยวมาปิดไหม
ตั้งแต่แม่ไปพุ่น
บ่แล้วคลิปสอง
โอ้ยกลายไปตั้งว่าห้าสิบสวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ยายด้วยค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ
<laughs>